ไหน
นี่นี่นี่
<laughs> นาเค
<laughs>
สอบนี้
Nazis.
เฮ้ย นี่มัน
ไม่ตอบได้เหี้ย
แป๊บนึงนะเรายังไม่ได้เปิดคลิปกันเลยอะเรามาเปิดคลิปกันก่อนไหมวันนี้นะผมไปเจอ map Roblox มา map หนึ่งนะครับผมชื่อ map นะครับชื่อว่า Night Light นะครับวิธีการเล่นนะครับก็คือ map นี้นะครับมันจะให้เรานะครับไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งนะครับแล้วก็ตามหาโน้ตตัวอักษรนะครับให้ครบโน้ตตัวอักษรเนี่ยมันจะมาประกอบเป็นคำนะครับซึ่งเราจะต้องหาทั้งหมดเนี่ย3รอบโดยที่เทียนของเรานะครับห้ามดับเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเทียนดับเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับมาไล่ล่าเราและในขณะที่เราเล่นนะครับก็จะมีอะไรก็ไม่รู้นะครับมาพยายามเป่าเทียนเราให้ดับเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับแบบนี้นะครับเราจะต้องช่วยกันกับเพื่อนนะครับในการตามหาโน้ตนะครับเพื่อออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้แล้วพวกเรานะครับจะผ่านมันไปได้หรือเปล่านะครับฝากทุกคนติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับผม My name is Beta You can take any of the room อะไรนะอ่านไม่ทัน
เบต้า
ที่อยู่ข้างบนชั้นบน
อ๋อไฟดับวันนี้เหรอไฟดับ
อืม
นี่ไงใช้เทียนเอา
วันที่ดี
<laughs> I'm going to clear around the house in the meantime I have a note for you to โอเค
อย่าให้เทียนดับ เราต้องหาคำให้ spell คำว่า selfish ให้ได้ 3 รอบ
Selfish โอเคน่าอยู่เนาะอาจจะไม่ยาก นายคิดไม่อ่านเลยนายคิดเอาเลยเหรอ
ไม่ใช่ผมอะ
เอาเลยป่ะ
เอาเหรอ
<laughs> พี่แบมแบบเราอ่านกันอยู่พี่แบมมาถึงนี่เข้าห้องเอ้ยเข้า
เฮ้ย เมื่อกี้แบมเปิดตู้แล้วมันอยู่หน้ามันอยู่ตรงตู้อ่ะคือไงห้ามแอบนานเหรอ
น่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวภาพนี้มัน <laughs> เราต้องหาโน้ตที่เป็นคำใช่ไหม
ไปตามกันตาม
เราควรแยกกันปะ
ไม่ควร
เฮ้ย
พี่เจอไฟแช็กไม่ใช่ไฟแช็กมันเรียกอะไรนะไม้ขีด <laughs> ไม้ขีดเอาไว้ชุบเพื่อนเนาะ
ไม่ขีดไว้ชุบเพื่อนเหรอ
เฮ้ย โอ้เชี่ยหูเกือบแตกแป๊บนึง
เกิดอะไรขึ้น
ไฟมันแตกเว้ย หู
เสียงอะไร เสียงอะไร พี่แบม
เธอ เข้ามา
ดูเฉย
<laughs> เอ้ย
มึงไม่รู้เราคุยตรงนี้
เธอไม่ยอมเข้ามา
ไม่ได้กินมันเปิดกล่องได้เปิดกล่องได้
มันดันพี่มันดันเอ้ยเสียงอะไร
โอเค คือถ้านี่เสียงแบบว่าประเภทนั้นคือต้องแอบเนาะแอบ
แอบ
เธอเข้ามา
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ย
เอ้า
นายคิดก็อยู่ในตู้นะ
นั่นดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยแย่แล้วว่ะทุกคน
ไปแล้วปะ
<laughs> เกมมันอันตรายกว่าที่เราคิดว่ะชุบได้ป่ะต้องมีไม้ขีดก่อนป่ะถึงจะชุบได้
มี
มันต้องชุบคนมีไม้ขีดต้องชุบ
เฮ้ย
พี่
พี่เห็นละ
ไม่ใช่อ่ะ
มึงไม่ใช่คน
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
ไปดีกว่า
ไปไหนอะต้องไปไหน ไปทางนู้น
เราต้องหา
ไม่คิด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 
เราวิ่งไม่ได้ด้วยนะเธอเดินตามมาเธอไปไหนเอาแบมหายอ่ะมานี่มานี่ เฮ้ยแอบ
เฮ้ย ชิบหายแล้วพี่นัทเอ้ยพี่บอมเราตายเราซวยพี่บอม กูปิดประตูอ้าวเฮีย
รอดปะวะ
เฮ้ยนี่ไงเราได้ตัว S อีกตัวแล้ว
รอเธอออกมา เชียแอบเธอกลับมา
ไม่ใช่เราใช่ไหม เฮ้ย
ไม่คิด
พี่บอมหลังเฮ้ย เฮ้ยมึงใครนี่
เอาชุบไม่ได้
อุ้ยเชี่ย
ไฟพี่ไม่พออ่ะ
ไฟเราจะดับ
แล้วทำไงอะถ้าไฟจะดับ
เดี๋ยวผมไปชุบให้ เฮ้ย
เชี่ยแม่งมา
มันอยู่ไหนเนี่ย
ไฟพี่ดับทุกคนไฟพี่ดับพี่มองไม่เห็น
มองไม่เห็นด้วยสัตว์
ผมมองไม่เห็นเหมือนกัน
เชี่ยแล้วทำไงอะ
ไอ้เชี่ยมันทำยังไงอะ
คุณมองไม่เห็นนี่เฮีย
ก็อยู่เฉย
โอ้พี่ตาย <laughs> ตายกันหมด
ไม่เก็ต
มันจุดยังไงอ่ะ
เออ เฮ้ยเน็ตกูหลุดไปเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ <laughs> นานเกินนะสคริปต์เลย
I have the note for you to read.
ทุกคนกด F
F F เพื่อ
F เพื่อใช้ไม้ขีดในการจุดไฟเพิ่ม ในการเติมเชื้อไฟ
ไม่กด Q มันเป็นไอ้นี่ด้วยอ่ะ Inventory
Inventory เชี่ยแล้วเผื่อกูกดใช้ไปแล้วไม้ขีดกู
เฮ้ยผมมีทันเอ้ย
พี่ว่าเราต้องเกมไวไว้ทุกคน
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
น่าคิดโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
โอ้ยเชี่ยพี่รู้ น่าคิดโดนอะไรพี่เห็นแล้ว คือยังไงอ่ะต้องทำอะไรอ่ะ
แม่งเอ้ยแล้วกูคิดอย่างดัง
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปกำลังกลับไป
ผมเจอไม้ขีด
เชี่ยพี่เจอห้องใต้ดินแป๊บนึง
ห้องใต้ดินนั่นแหละที่ผมเจอมันพี่
นี่เธอมานี่บอมมานี่ทางนี้
โอเคไป
ผมเจอเฮด
ระวังมันมาอยู่ด้านหน้าเรานะระวังนะ เฮ้ย เสียงวิ่งได้ยินปะ
ไม่ดี
กูได้ยินเสียงวิ่ง มันแบบเหมือนมันวิ่งใส่เราอะ
อยู่ไหนกันอะ
พี่อยู่ตรงห้องใต้ดินนะคินนี่ไงเห็นไฟนะคินละ เอาไงลงห้องใต้ดินไหม
ไปห้องใต้ดินปะอุ้ย แม่งเฮ้ยตกใจหมด
รีบไป ปิดประตูด้วยเฮ้ยมันเดินตามพี่
มันจะมาเป่ามันจะเป่า
งั้นพี่ต้องหนีใช่ไหม
ใกล้กัน ไม่อยู่ใกล้กันแล้ว
มันเดินมาแล้ว
เป็นครัว
มันเดินมาแล้ว
เดินเดิน เดินเดิน
เธอจุดเทียนเพิ่มเธอจุดเทียนเพิ่ม
เดิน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 ลงไปแล้ว
เธอมีไม้ขีดยัง
ได้เงินมา
โอเค
เฮ้ย L
ไปเปิดกล่องเปิดกล่องอ๋อ
เนี่ยห้องเนี้ยมันมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเหี้ย
ไอ้นี่มันแพ้แสง
เธอมาไฟแช็กตรงนี้ตรงเขาตรง อะไรอะไรอะไร อ๋อ
อุ้ย
เธอมานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้เก็บ เดี๋ยวเปิดตู้เอาไว้นะเดี๋ยวเปิดตู้รอนะ กูโดนเป่ากูโดนเป่ากูจุดเทียนกูรู
ทำไมตัวรุ่นนี้เปิด้ไม่ได้วะ
เกมกูรู้เกม
อยู่ชั้นสองแล้ว
อันนี้เปิดตู้รอโอเค เชี่ยกูพูดไม่หยุดเลยว่ะกูกลัว
โอ้ย
โอ้โหแอบไม่ได้เนี่ย
ห้องน้ำ
ไม่ถ้าเกิดมันพุ่งใส่ใครอะเอานั้นก่อนเลย
หมายถึงไอ้ตัวเนี้ย
อุ้ยเชี่ยแม่งอยู่นี่นี่วะพี่แบมบอกว่าพี่
เอามาเธอออกมาเธอออกมา
นายคิดไปไหนอะ
นี่
รีบไปรีบไป
เชี่ยผมกูว่าคลิปนี้กู
ห้องนี้ปะ
ทางนี้ด้วยเธอนี่นี่เธอนี่
ไม่คิดไม่กี่อันใครได้เก็บมา
เหี้ย
วิ่งวิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับ
ไอ้เหี้ย
วิ่งกลับวิ่งกลับเชี่ยตู้อยู่ไหนวะ
ข้างในห้องข้างในห้อง
แต่มันเงียบไปแล้วนะ
มันไปแล้วเหรอ เออ
ปลอดภัยไว้ก่อน
<laughs>
ปลอดภัยไว้ก่อน
ต้องไอ้เหี้ยเราอยู่นานไม่ได้พี่เราต้องไปเราต้องออกเฮ้ย
เออเราต้องไปนะกินเราต้องออกว่ะ
เหมือนพอมันใกล้ดับอ่ะมันจะใส่เว้ยมันจะใส่เลย
ใช่ใช่ เฮ้ยตรงนี้มีอีกอันหนึ่งนะเออมีกระดาษ
รีบเอา
อีกอันหนึ่ง
คำเดียวคำเดียว
เธอมาเก็บมะเธอน่าจะยังไม่มี เธอมีไม่กี่อันเลยมั้ง
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันแบบมันมืดแล้วอะแต่มันยังไม่เปลี่ยนให้เลยอะ เชี่ย
ใครจุดของใครของใคร โอเคโดนแล้วสักคนหนึ่งอ่ะ
คนหนึ่งอะ ไม่โดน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 
อุ้ย
เรามีไฟกันหมดไงเรามีไฟกันหมด
อีตู้อ่ะ
งั้นแปลว่าไอ้นั่นมีไฟอะถูกเว้ย
เออเลื่อนตัวนี้เก็บ
เชี่ยพี่แบมพี่
เฮ้ยเป่
เฮ้ย
แบม
าเทียนเป่าเทียนโอเค
นี่ไงนี่ไง
จุดช่วยกันจุดช่วยกันจุดโอเค
เฮ้ยผมจะดับผมจะดับ
อยู่ใกล้ๆไหม
ตามติดเพื่อน นั่นมันมีทางเดินตรงนู้นนะ
ไหน มาแล้ว มาแล้ว
ใครของใคร
ไม่รู้
อยู่ใกล้
ทางนี้ทางนี้
กูขึ้นแล้ว
เออว่ะตู้อยู่นี่นี่ว่ะเฮ้ยกู
ไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้พี่จะดับแล้วพี่กดจุดทันเว้ย
โอเค
ไม่มีว่ะ
มันมีอีกฝั่งหนึ่งไปบันไดฝั่งนู้นอะ เอาเฮ้ย
ของใครอ่ะกูจุดแล้วนะเอ้ากูเหรอ
ไม่เป็นไรชุบได้ชุบได้
เอ้า กูกดใช้แล้วมันไม่ใช้อ่ะเพราะอะไรอ่ะมันต้อง E กับ F เหรอ
มันอยู่คนเดียว พี่อยู่คนเดียวเว้ย อันนี้กูว่าน่าจะอีกหนึ่งอันผมกดอยู่ผมกดอยู่ เดินเดินเดินใกล้ๆหน่อย เอ้า ไอ้เหี้ยแม่ง กวนตีนอะ
ตัวถลายเหรอ
ใช่ตัวพิทักษ์ไหลแล้วแม่งจะให้โดนกดโดนเฮ้ยใครก็ได้
เออไหล โอเค
โอเคเรียบร้อยแม่ง
ทำไมอ่ะไม่ขีดพี่ก็กดใช้ทันทีมันไม่ได้อ่ะ
มันยืนมันนับว่าเป็นอยู่คนเดียวดิ
หรอ
กูไม่อยากสนิ่ใจ
เร มงงหลักการเทียนนิดหน่อยแล้วว่าแบบว่าบางทีมันก็เติมไฟให้เพื่อนบางทีก็ไม่เติมอ่ะ
มันต้องหันหน้าชนกันมั้ยไม่รู้ดิ นายเห็นพี่จะดับพี่พูดจริงพี่จะดับ
ตอนนี้ไฟพี่อ่อนมาก ไม่มี
เนี่ยห้องนี้อาจจะเป็นไปได้
หันหน้าชนกันไหนอะชนแล้วไม่เห็นได้ไปของแบมดับปะไม่ดับนี่หว่า
เชี่ยกูจะดับจริง
ของกูจะดับเหมือนกันไม่มีไฟขีดแล้ว
กูมี
เธอหลังมาหลังมาเดี๋ยวเขาโดนเอง
มันมาเป่า ไหนลองยืนแบบใกล้ๆกันดู
นี่ใกล้อยู่ นั่น
โอเค
ใครอะทีเนี้ย กูอีกแล้ว
ไม่เข้าใจว่ะ เอ้า
เชียร์แล้วเริ่มแล้ว แล้วทำไมบอมไปเกิดตรงนู้นน่ะ
มึงกวนตีนแน่ น่าดิ
โอ้โห
ทำไมไอ้บอมอยู่นู่นนะ
ชุบไงอ่ะ อ๋อเนี่ย
มันออกมันวิ
ผมชุบละ
มันดับไปชุบบอมกัน
ไม่ทันแน่เลยวะ
โอ้ยโดน
คือไม่เจอมาเป่า
เป่า แบมโดนเป่า วิ่งก็ไม่ได้
วิ่งทันไหม
กำลังเดินไปจะถึงแล้ว
กำลังไป
โอ้ไม่ทัน
อ้าว
โอ้ชิต อ๋อมันมีเวลานับถอยหลังด้วยเหรอ
มันเป็นหลอดเลือด
โอ้โห
มันวอตได้ปะนี่ไงสเปกติ้ง
ยากกันแน่อีกอันนึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวช่วยหา
นั่นดิ
เทียนก็ไม่อยู่ไม่ไหวแล้ว
พี่นัท
<laughs> เทียนแบบว่าจะดับแล้วอะ
เชี่ยมัน
เออเทียนก็หมด
เฮ้ย นี่ปะเนี่ย
ไม่ใช่วะ
โอ้ย
เฮ้ยมันมาเป่า
เป่าของแบมด้วย เรียบร้อย
เฮ้ย
มา
เทียนไม่พอไม่มีไม้ขีดแล้วนะ
สวยละ
กู
มันเลือกมันจงใจแล้ว
เชี่ยเอ้ยทำไมเป็นกูวะ เพราะว่าเทียนกูมันเริ่มน้อยสุดปะเพราะแบบว่าตายบ่อยอะ
ไม่รู้อ่ะ
ชุบได้ไหมเทียน
โอ้มันมืดตึ๊บ
ไม่ได้แล้วแบมก็เทียนหมดเหมือนกันเธอไปหานาคินไปไม่ต้องชุบแล้วไปเลยไปเลย เดินตรงไปออกจากห้องเลี้ยวซ้ายมั้งนาคินได้ไปทางซ้ายนะ
ใช่
มืดโหมืดมากพอไม่มีไฟแม่งอย่างมืดอ่ะ
โอ้โหมองเหี้ยไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นเลย
เออ
กล่องตรงนั้นมีเรียบร้อยมาแล้วสักคนหนึ่งนั่นแหละ
เดี๋ยว
เชื่อม
ในตู้หลบตู้หลบตู้หลบตู้ข้างหลังพี่
เชื่อมหลัง
แบม นั่นแหละ
ปิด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 
มันจะกระซวก
เทียนผมดับไปแล้วไอ้เหี้ย
เรามา
<laughs>
มันเปิดตู้เลยอ่ะ
แล้วมันจะมีทำไมวะ
แล้วมันเอาไว้หลบอะไรหรือมันเอาไว้หลบไอตัวเป่าเทียนวะ
มันหลบตัวหัวเราะ
นั่นดิ
อ๋อมันบอกว่าให้เข้าเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะใช่ไหม
อืมใช่ พี่มีปะ
แบมก็น่าจะชุบไม่ได้ปะ
ไม่มี
อืมมันมีก็เดินเลยพี่
โอ้อันเดียวมันไปไหนวะมันไม่ใช่อันเดียวแบบมันนี่มันคือคำแรกนะเนี่ยก้อนแรกต้องหาอีกตั้งสองก้อน
<laughs>
แล้วต้องไปทางไหนอ่ะ
ผมโอ้โหนี่คือแบบไม่เห็นแล้ว
มันไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะ
เออ
ฮะ
เนี่ยมันมาละ
สวยละ
โอ้มืดแล้วดับแล้วเนี่ยมองไม่เห็นแล้วโอ้
รับชะตากรรม
ยากเกิน
ไม่เห็นหน้ามันด้วยซ้ำอ่ะ
มืดมาก ยากมากด้วย อีกสักตาไหมตาท้ายไหม
แบ่งบนล่างสองสองอะไรดีกว่าไปเป็นคู่ดีกว่า
ใช่บนสองล่างสอง
ไปเป็นคู่ดีกว่า
จะไปเป็นคู่เหรอก็กลัวไปเดี่ยวมันน่าจะไวกว่าด้วย
ทางนั้นอะ มันจะได้เช็คกันอีกรอบไงพี่ อ่ะลองดูก่อนนะ
recheck ได้บนสองล่างสองไว้เป็นคู่ skip
โหสคริปต์
ไปเถอะ
เฮ้ยขวาดีกว่าพี่ขวามันลงไปข้างล่างเลย
ขึ้นมาได้มาขึ้นมาได้มาขึ้นมาได้มา
ไปไหนไป
ขึ้นมาได้มาขวานะ เธอเก็บไว้ขีดเลย
เจอ
นี่ไง E
มี cutscene ครับ
โอเคมาตามมาตามมา
ลงไป cutscene
เฮียไหม
นั่นแหละ
ในตู้นี่มีโอกาสมีปะ
มีจุด
อาจจะ ไม่มี
เธอมีตังค์เก็บตังค์ก็ได้อะอยากได้เผื่ออยากได้ เธอเอามาขวา
มีไม้ขีดไฟนะพี่บอม
ไหนโอเค
เธอเก็บไม่ขีดเลย
เราเก็บตังค์ไปทำอะไร
ไม่คิดมีไม่คิด
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่คิดสองอัน
ห้องนี้ไม่มีอะไรเธอออกมาออกขวา
ห้องใหญ่มี
เคลียร์
ออกเข้ามาแล้วขวานะ
ไม้ขีดโอเค
เกมไวเกมไวอันนี้เรามาแล้วเอ้ยเดี๋ยวแป๊บเขา
โอ้ยเฮีย เงิน
ตั้ง
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ขีดเยอะอยู่
เธอเช็คในห้องเลย
ถ้าเกิดเราจำได้นะ
โอเคสวย
ถือไอ
นี่เอส
สวย ไม่คิดอีกอันหนึ่ง ไม่อยากจุดไฟเลยว่ะ โอเค
ไม่ดีเราจะขึ้นไปทำไมวะ
นั่น ไอ้เหี้ยเอ้ย สัญชาตญาณ เราเหลือห้องไอ้อาหารน้อง
พี่เหลืออีกฝั่งหนึ่งเลยยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวพี่ขอดูทางนี้ครบก่อน
โอเค
ผมเหมือนกัน นายคิดระวัง ลองเฮียแม่งภาพ
เธอเดินเลยเขาไปดูเลย เฮ้ย
มัน
พี่โดนเป่า เธอเติมหมอเมื่อกี้
นี่อยู่ห้อง
อื
H
ม
โอเคไม่เป็นไร
วนอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
อ๋อกดจุดแล้วมันมีดีเลย์นิดนึงกว่าจะเต็มนี่หว่ากว่าจะเติมไม่ใช่เต็ม
อ๋อ ใช่ใช่
โอเคเธอเดินตามเดินมาเดินมาเดินมา เขาอยู่ห้องตรงข้ามนะ
ไอ้เฮียมันไม่มี เฮ้ยเอฟนายกิน
เหลือตัวเดียว
เอฟตัวเดียว
ข้างบนแน่นอน มันเหลือข้างบนทางซ้ายยังไม่ได้ไปแป๊บนึงกำลังไป
นี่กินกันเราขึ้นเลยไหม
อยู่ข้างล่างก็ได้พี่
เธอมา
เผื่อมันอยู่หลังนี้ ไม่
เอางี้ไหม recheck ไงเดินเช็คแล้วก็ recheck ไปเลย
ไม่มี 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 ไม่ เขียนติดเก้าอี้
ห้องนี้ไม่มีเธอออก
ข้างล่างน่าจะไม่มีแล้วมั้ง
เฮ้ยเราเหลือห้องน้ำป่ะนาคินห้องน้ำอยู่ข้างบนหรือข้างล่างวะ
อยู่ข้างบนดูแล้วไม่มีดูอยู่เอ้ยเจอแล้วไปประตู
ข้างบน
โอเค
เธอออกมา มาตามมา คนนึงกดประตูเราก็ได้เลยปะ
ได้
โอเค สวย
เรียบร้อย
ได้เทคนิคนี้แหละเยี่ยม ไปต่อ
ไป
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โอโจด้วย
ไอ้คินพี่เจอเดี๋ยวเดินไป
โอเค ผมไปข้างล่างรอ
เธอเราจะเดินตามเส้นทางเดิมทุกอย่างโอเคปะ
โอเค เชี่ยเอ้ยไฟแม่งไม่พอจริงด้วย
เขาโดนเอง
นายคินลงข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่เจออี
นายคินมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จุดไฟให้นายคินได้จุดไฟแล้วปะ
จุดแล้วจุดแล้ว
มองไม่เห็น
อ๋อเฮียเอ้ยกูกดจุดไฟดีกว่า กดผิดเฮียเอ้ย
เธอเติมไฟยังมองไม่เห็นอะ เติมเลยถ้ามองไม่เห็นก็เติมเลย
เราเหลืออันนั้นเราเหลือไม่ขีดกันเยอะอยู่เมื่อกี้ไม่มีใครอันนั้นได้ใช้เลยใช่ไหม
กูใช้เพราะว่ากูโดนเป่า กูโดนอีกแล้วเนี่ย แบมโดนเธอเติมเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
นายคินไอ
ไอ
ไปเราไป
ห้องนู้นก่อน
ได้ ไม่ขีด
ไม่มีแล้วนะ เขาต้องหาไม้เพิ่มแหละ
หาเลย
ไม่ขีด
เจอไหมน้อง เจอแต่ไม่ขีด
อื ม
ใครไม่ขีดหมดอ่ะข้างล่างมีเพียบเลย
แบมหมด ไอ้เฮียมันมาเป่าอีกแล้ว เธอเดินมา
ยอม
ไปเอาไปพี่เทคให้
วิ่ง
เธอเดินตามทางมาเรื่อยๆนะเหมือนเดิมนะ
โอเคพี่เทคให้ละ
ไม่มีป่ะในนี้
โอ้มันมองไม่เห็นแล้วคุณพี่
ไม่หมดแล้วเหรอ
โอ้ชิ
ไม่กินหมดแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วเขาจุดใหม่แล้วมันมาเป่าเขาพอดี
เชี่ยแล้วเธออยู่ไหนอะ
ข้างล่างมีพี่ข้างล่างห้องสมุดข้างล่าง
อยู่ข้าง
งั้
ห้องสมุดมี
นตามบอมกับนายคิมไปเลยเดี๋ยวดูข้างบนให้
เน็ต เฮ้ยมันมาเป่า
ไม่ใช่แค่เป่าอะ
มันไปล่าเธอแล้วอะ
no
นาคิน
มันวิ่งผ่าน
โอเค
เรียบ
เข้าไป
เอ้า
ร้อย จุดทันเมื่อกี้มันเป่าพี่ดับเลย
มันวิ่งไถไหลเข้าไปเลยอะ
ผมเกือบดับอ่ะ
ไปเธออยู่กับบอมกับนายคินเลย
สักตัวหนึ่งอยู่ในนี้แหละ ไม่มีว่ะ เอ้ยจุดอยู่จุดอยู่อยาอยาอยา โอ้ยกูเพิ่งจุดไปมึงมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงอีกแล้ว
ใครโดนเป่าวะนะได้ยินเสียง
โอ้แม่งเป่าทีจะดับเลย เพิ่งเติมไปก็ต้องเติมอีกแล้ว
ห้องสมุดอะเยอะ นี่อยู่ไหนวะตรงนี้
งั้นนี่ไงเติมมาเก็บเลย
โอ้หลังตู้ไม่มีอะไรเลยอะไอ้เหี้ยไอ้ตู้กับชั้นนี่มันเลือดเราได้อะไรวะเอ้ยข้างบนไม่มีแล้วนะเนี่ยทำไมวะ
ข้างล่างไม่เห็นนะ
แย่แล้ว
มันมาเป่าอีกแล้ว
ของพี่มันเปล่าพี่
หรือเรามองไม่ครบวะ
นั่นเลย
เอาใหม่เอาใหม่
ผมพลาดอะไรไปเหรอ
ข้างล่างน่าจะไม่มีแล้วปะ
ลองลงอีกรอบ
กูพลาดตรงไหนวะ
ไม่มี
กูกลัวแม่งจะแบบบั๊กเข้าไปในกำแพงอะ
3 อันเลยนะเว้ย
อืม อืม
สองตัวสองตัว
เธอเจอตรงไหนอะ
ห้องสมุด
โอเค
เขาหาทางออกไม่ได้เขาก็เลยเจอมันแทน
เอ้ยเจอละอันนึง
โอ้มันมาเป่าอีกแล้วพี่บอม
เชี่ยกดผิด
นาคินมีพี่โดนเอง
เราไปห้องสมุดแล้วกัน
ได้ ต้องเอาจากห้องสมุดละ
อืม
โอ้ย ไม่มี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 ไหนปิดตู้สิ
อ๋อพี่แอมอยู่นี่
โอเคไม่มี
พี่เหลือมาคิดแค่เดียวนะ ไอ้เหี้ยไม่พอรอบสามป่ะ
โอเค
ใช่คิดเหมือนกัน
มึงอีกแล้ว
มันต้องไปห้องไหนวะ
อืม
ไม่ได้ไม่มี
อื ม
ไม่มีไม่มี ดึงแล้วอันนี้ดึงแล้วเหมือนกัน ไม่มีเหมือนกัน
มีคนวิ่งด้วย
ห้องนี
อื้ ม
กล่อง
เราจะเปิดประตูได้ปะ
ไม่มี
แท่งล้างจาน
ต้องเปิดมันเปิด
โอ้แม่งขี้โกงจัดอ่ะเป่าผมเลย
นี่ปะไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ พี่เหลืออันสุดท้ายอ่ะพี่จุดให้ได้อยู่
เดี๋ยวผมจุดก็ได้พี่ ผมมีอยู่
ได้
โอ้ยเฮีย
แม่งต้องจุดอะ ได้ยินเสียงปุ๊บจุดปั๊บ ข้างล่างไม่เห็นแล้วอะ
ต้องอยู่ในนี้
ข้างบนก็ไม่เห็น
เออ อื
ใครอะเป่าใครอะ
มจุดเลยดีกว่า
เป่าแบมไม่ได้เลยไม่ใช่เป่าแบมเป่ากู
เฮ้ย เอาดี
ทุกคน พี่ทำบั๊กตัวเป่าเทียนได้
ฮะ อ่า
ๆอ่า
ตอนนี้มัน มันหายบั๊กละ
ใครดับอ่ะ
ของพี่
หกพี่
อ้าว
อ้าวแปลว่าจะคู่
อ้าว
ชิบหายละ
อุ้ยมันอยู่ไหนว
ไอ้ที่อยู่ไหนวะ
พี่ว่ามันน่าจะอยู่แถวพี่นี่แหละ
ะ
พี่เจอตู้
ไปขึ้นชั้นสองดีกว่า
ไปแล้วก็เออเราขึ้นชั้นสองกัน
โอ้
ได้แล้วเจอละ
ยกูไม่อยากเจอมึง
ไปเลย
โอเค
ไปหน้าไปหน้า
เวลาไปประตู
เชี่ยไม่ขีดไม่พอ
ไม่พอไม่พอแล้ว ยังไงก็โดนจบตรงเนี้ย อันนี้ต้องวิ่งแล้ว รอบสามต้องวิ่งแบบวิ่งจริง
ไปซ้ายขวาเลยพี่
ต้องแยกใช่ต้องคนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวาเธอขึ้นข้างบนไปซ้าย
อืม ไป
ไปซ้ายมันง่ายกว่าเดี๋ยวไปขวา
ไม่
เฮ้ย
อืม
ของใครวะ
เอ้ย
เอาเร็ว
แบมโดน
เจอจุด
เชี่ยกูโดนเป่าโอ้โหคอมโบ กูหมดไม้ขีดแล้วทุกคน
กูว่าหมดละ
ใจ
แป๊บนึงพี่เจอตัวหัวเราะ
อืม
เจอเอฟ
ตัวหัวเราะทำไงอ่ะ
พี่แอบต้องแอบตู้ต้องแอบตู้
โอ้โหไอ้เฮียโดน เฮ้ยได้ไงอ่ะ
เจะเฮ็ด
แย่แล้วว่ะทุกคน <laughs>
มันเฝ้าศพผม
ไฟพี่ไม่พอทุกคนไฟมองไม่เห็นเลยเฮีย
สวยแล้ว
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยนายกินไฟพี่ดับ
ไม่ได้
โอ
เขาเห็นเธอวิ่งอยู่
้ย มองไม่เห็นหน้าพี่ตาย
ไม่ได้วะ
เย้
ไม่ไหววะ มันดันกลายเป็นว่าเราเสียเวลาตรงไอ้เฮียแมปสองอะ แมปสามไม่มีเลยอะ เรียบร้อย
อืม สามตัว
ชั้นสองเลยนะคิน <laughs> ดูอย่างทรงละ
แต่พี่ยังไม่ได้เข้าในห้องตู้เย็นนะ
โอ้ยนายคินโดนเป่าอ่ะมันได้ยินเสียงเลย
อืมใช่
เปล่า
อืม
มาแล้วตู้นายคินแอบตู้ เฮ้ยเราดูนอกตู้ไม่ได้เหรอพี่อยากเห็นตัวมันอะ
ใช่ มันเป็นไอ้นี่เป็นคนตัวดำ มีตาน่ากลัวน่ากลัว
เอ้ยบอมเลสิตนี่หว่า
ไอสัตว์
<laughs>
จริงๆถ้าเธอดูอยู่เธอจะเห็นมันแอบอยู่มุมๆนะ
ไม่ได้
หรอ
นายคิด
ใช่
โอเคนายคิดรอดละ
ดูตู้ดูอะไรดีๆนะคิน โอ้ย
มันจะยิ้มหวานให้
ช่วย
ยากอ่ะ
เธอจากสักมุมอะ
ช่วยดูอยู่เอ้ยนี่ไง
นี่ไง อีกสองตัว
สองตัวโอ้โหไอ้เหี้ยตัวเดียวกันด้วยไม่เย็ด
เอ้ย
ใครคิดลองข้างหลัง
กวนตีนกูแล้ว
แม่งดักเลยอะแม่งเอาได้จะเอาให้ได้อะ
มันมาสองตัวเลยด้วยอีกตัวหนึ่งก็เดินมา
เฮ้ยเหี้ย หัว ล้อมา ตัวล้อมา ไม่คิดตัว
อยู่ชั้นบนหัวเราอยู่ชั้นบน
ไม่น่ารอดแล้ว ใช่ไหม โอเค
เลิกตามแล้วเลิกตามแล้วหายไปแล้ว
โอ้ยเฮียช่วยหาเต็มที่เนี่ยแม่งอยู่ไหนวะ
เสียงอะไรวะ
เสียงไอ้เนี่ยเครื่อง ห้องเย็น
ชั้นสองมันมีหลังชั้นหนังสือเว้ยมันมีสองชั้นที่เลื่อนได้ เมื่อกี้โดนไล่อยู่นะคิดอาจจะยังไม่ได้ดู
ไม่มี
ไม่แต่ไม่รู้ว่ามีป่ะนะบางทีก็ไม่มี <laughs> โอ้ย
เนี่ยพี่ตายตรงนี้เว้ย ห้องเนี้ยห้องใหญ่เลยไอ้ข้างหลังข้างหลัง
นั่นมีตัวนึงนั่นที่หลัง
หลัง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 
มาเหลือตัวนึง
อีกตัวเดียว ไอ้เฮียแม่งวิ่งมาละ
ไอ้
ต้องวิ่งได้ระดับนึงอะ
เชี่ยแม่งชิดหลังนายกินเลยอะ
ไม่ได้ละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆ
ไม่กล้า
ไปละ
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เฮียมึงไปเซ็นเซอร์คำเมื่อกี้ให้น้องเลยนะ
ผมบอกไม่กล้า
อ๋อไม่กล้า
<laughs>
ไอ้กิน
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยนั่นนั่นหลังหลังหลังสวย
ไอ้กินต้องเข้าตู้
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน นิดเดียว
ต้องวิ่ง
นิดเดียว ไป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 
ไอ้เหี้ยมันจะไม่ไปด้วยวะ
เชี่ย ไม่กินไม่กินไม่กินโอ้ยเหี้ยนิดเดียวเอง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละทางนั้นแหละทางนั้นแหละน้องนะคิน
กูรู้ทาง กูรู้ทางเว้ย
ไอ้เหี้ย เชี่ยนายกินหนีได้คนเดียว
ได้ต่อ
มันมืดอ่ะ
ได้
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้วคือยังไงจบแล้วคือยังไง
จบแล้วคือแบบมันขึ้นหน้าเดียวกันเลยพี่ขึ้นหน้ากับตอนเริ่มใหม่เลย
โอ้ย
ไม่มีฉากจบให้เห็นแบบว่า cutscene อะไรเลยเหรอ
ไม่มี
กูเสียเวลาเล่นทำควยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ถือว่าผ่านนะ รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
ใช่ <laughs>
เหี้ย